คลิปที่ท่านรอคอยมาแล้วนะครับทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะของพฤษภาคมนะฮะตั้งแต่ สิบหก พฤษภานะจนถึง หนึ่ง มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปนี้จะบอกละเอียดครอบคลุมทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับและก็มีเล่มมงคลที่ท่านรอคอยไว้ในช่วงท้ายคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยากจะคอนเฟิร์มแล้วใช่ไหมฮะถ้าอยากแล้วเราก็ไปคอนเฟิร์มกันเลยแต่ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะฮะท่านใดที่ดูอยู่อยากสมหวังในคำทำนายพิมพ์คำว่าสาธุสมหวังคำทำนายน้อมรับคำทำนายมาได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับในช่วงนี้นะฮะดาวราหูก็ย้ายดาวเสาร์ก็ย้ายดาวพฤหัสบดีก็ย้ายท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีปัญหาติดขัดนะครับในชีวิตนะฮะทำอะไรก็รู้สึกว่าแม่มันฝืดๆเคืองๆนะฮะกลัวว่าดวงตกดวงแตกดวงร้าวจากเสาเล็งเสาทับราหูเล็งหรือว่าดาวพฤหัสอยู่ในมุมทุกสถานะนะครับแนะนำกำไล kritconfirm ของผมอันนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะฮะอัญเชิญสายลักษณ์สิบสองราศีมาใส่ไว้เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการจะพลิกดวงพลิกชะตารวมถึงหัวใจพระคาถาสิบเอ็ดบทนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมใส่แล้วสบายใจสวยหรูทำจากสเลดนะฮะไม่ลองไม่ดำใส่ทุกขนาดเพราะเป็น free size นะฮะถ้าใดสนใจนะครับส่งข้อความมาเลยทักข้อความมาผมเลยนะครับต้องการบูชากำไลหรือนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์พิมพ์ตอนนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะตอบกลับไปครับสำหรับดวงชะตาของราศีเมษราศีมิถุนราศีตุลราศีธนูราศีกุมและก็ราศีมีนนะครับต้องบอกว่าหกราศีนี้เป็นดวงราศีที่กำลังขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นดาวของการเงินความรักนี่ก็ได้มหาอุดนะรวมถึงนะครับดาวพฤหัสบดีนะโคจรสัมพันธ์ดีในดวงชะตาเพราะนั้นครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับหกราศีนี้ที่ผ่านมามีปัญหาฮะรู้สึกเหนื่อยล้าการเงินติดขัดมีเรื่องให้ต้องเครียดต้องตัดสินใจเยอะแยะมากมายก่ายกองทีเดียวรู้สึกวิตกกังวลในชีวิตรู้สึกอนาคตไม่ค่อยแน่นอนเงินออกมากกว่าเข้าแต่ต้องบอกครับในช่วงนี้ครึ่งเดือนนี้นะครับการเงินจะเริ่มขยายไปในทางที่ดีขึ้นจะเริ่มมีเงินเข้ามาได้บ้างนะครับจะเริ่มเรียกได้ว่าข่าวร้ายก็จะกลายเป็นดีเป็นลักษณะนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะและที่สำคัญครับชาวราศีเมษมิถุนตุลธนูกุมมีนนะครับมีโอกาสจะได้ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ความคุ้มครองนะครับมีลาภใหญ่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันอะไรต่างๆนานามีโอกาสที่จะชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงศัตรูหมู่มารที่คอยกลั่นแกล้งต่างๆจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนทีเดียวนะครับตามดวงชะตาต้องบอกกันนะครับว่าเงินทองจะมีเข้ามาแต่จะเป็นเงินร้อนเล็กน้อยคือเข้ามาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็วและเงินจะได้มาจากไหนนะครับเงินจะมาจากปากของเราเป็นเรื่องของการติดต่อนะครับเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตรงนี้จะดีมากๆเลยรวมถึงนะครับเราจะมีโชคลาภบางอย่างนะครับมาจากอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตประเภทว่าอาจจะฝันถึงนะครับบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วที่เราเคารพรักนะครับนำเอาเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายท่านหรือแม้แต่ อายุนะครับอย่างนี้รวมถึงเลขที่รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับของเขานะครับมาเสี่ยงโชคนะฮะตรงนี้จะทำให้มีโชคแต่ต้องบอกว่าไอ้เรื่องบุคคลที่อาจจะเขาเรียกว่าเสียไปแล้วนะฮะให้เอาคนที่เสียใกล้ที่สุดคือเร็วๆเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ยนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภด้วยนะฮะแต่ต้องบอกการเงินทองเนี่ยถ้าคุณติดต่อประชาสัมพันธ์ช่วงนี้พูดดีเนี่ยเป็นสีแก่ตัวมากๆนะครับได้เงินได้ทองดีเลยนะครับช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะฮะหรือมีแผนจะเดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวและที่สำคัญช่วงนี้ถ้าเข้าหาผู้ใหญ่นั้นคุณจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จการเงินการทองนี่ถือว่าจะดีขึ้นมากๆนะครับขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นั้นจะดีเรียกได้ว่าดีเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะนั้นช่วงนี้อย่าปากหนักนะครับพยายามพูดจาอะไรก็ตามให้อ่อนน้อมถ่อมตนพูดหวานๆนะครับทำตัวรีบๆเล็กๆเข้าไว้คุณจะประสบความสำเร็จนะครับต่อมาเลยในเรื่องของบ้านนะครับที่อาศัยช่วงนี้นะฮะจะรู้สึกร้อนๆที่อาศัยสักหน่อยนะครับรวมถึงว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการจะต้องซ่อมแซมนะครับในเรื่องของบ้านที่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรือว่าจะเป็นตัวโครงสร้างเองอาจจะมีเรื่องทรุดนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับน้ำรั่วน้ำซึมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากมายทีเดียวนะฮะเห็นเป็นคราบน้ำเลยรีบทำซะนะครับในช่วงนี้เพราะว่าจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่นะครับและช่วงนี้คุณจะอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยคุณจะมีความขี้เกียจนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เกียจตื่นขี้เกียจนอนขี้เกียจทำงานหรือแม้แต่จะขี้เกียจกลับบ้านเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับปล่อยมันผ่านพ้นไปจะดีนะฮะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะในสถานที่บ้านที่ทำงานนั้นจะให้คุณแก่คุณอย่างมากๆเลยทีเดียวเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับในช่วงที่หกราศีฮะจะมีเกณฑ์ได้ราบเป็นของถูกใจจะมีเกียรติยศได้รับรางวัลในการแก้ไขปัญหาผู้ใหญ่จะให้ราบจะได้รับชนะจากการโต้เถียงการประชุมช่วงนี้เหมาะแก่การทวงหนี้หรือเจรจาต่างๆนะครับและก็ช่วงนี้ระวังจะมีคนมาดูหมิ่นดูถูกมีเหตุขุ่นเคืองในเรื่องของคำพูดนะครับรู้สึกว่าเราเนี่ยนะฮะถูกคนใกล้ชิดใกล้ตัวหักหลังนะครับหรือว่าอาจจะถูกไปนินทาแต่ต้องบอกว่าตรงนี้ทำอะไรคุณไม่ได้นะฮะตรงนี้คุณจะรอดพ้นจากอุปสรรคแน่นอนนะฮะเพียงแต่ทำบุญกรวดน้ำแล้วก็ไม่ต้องไปคิดสาปแช่งเขานะเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยตัวเองยังมีเกณฑ์ได้เดินทางยังมีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยแต่ช่วงนี้เรามาระวังสุขภาพนิดนึงนะฮะจะเจ็บไข้โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันราศีพิจิกและราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะก็มีดาวย้ายถึงสามดวงนะแต่ไงฝากติดตามนิดนึงนะฮะเพราะเดี๋ยวจะทำคลิปแยกมาอีกนะฮะเอาให้ละเอียดเลยว่าพฤหัสย้ายมีผลอะไรต่อสิบสองราศีบ้างนะครับดาวเสาร์ย้ายมีผลอะไรราหูย้ายมีผลอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูดวงชะตาโดยรวมของราศีพฤษภกรกฎสิงห์กันพิจิกมังกรในช่วงวันที่สิบหกพฤษภาถึงหนึ่งมิถุนายนกันนะฮะต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเบื่อหน่ายสังคมเบื่อหน่ายชีวิตรอบตัวนะครับเหมือนกับได้รับแรงกดดันจากกลุ่มเพื่อนนะครับหรือสังคมแต่ต้องบอกนะครับว่าอยากให้คุณเนี่ยอดทนนิดนึงนะฮะเพราะว่า คุณเองนั้นเนี่ยนะครับรู้สึกว่าคุณเนี่ยช่วงนี้จะใจร้อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อดทนเนี่ยนะฮะปากเสียงที่คุณมีเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยทะเลาะเบาะแวงและเสียเพื่อนเสียสังคมได้อย่างมากมายก่ายกองทีเดียวตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคุณเองเนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเองโดดเดี่ยวอย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยผิดหวังทำดีไม่ได้ดีเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะเข้าใจผิดไปเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะคุณเองมีโอกาสที่จะได้ลาภจากการเดินทางและช่วงนี้ผมแนะนำนะครับถ้าคุณรู้สึกว่ามีความเครียดทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยเหมือนดีเท่าไหร่นักหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรแนะนำให้เปิดโซเชียลเลยนะครับและดูเรื่องการเรียนรู้เรื่องอาชีพเรื่องการทำโน่นทำนี่นะครับเป็นวิชาชีพระยะสั้นหรือการเรียนรู้การทำอาหารหรืออะไรก็ได้ที่เป็นความรู้ใหม่นะฮะตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะดวงดีและเจริญก้าวหน้าเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวของการเรียนรู้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้นะครับคุณเองต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียกได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาด้วยเนี่ยเพิ่มเติมจะทำให้คุณร่ำรวยแล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้รายจ่ายจะมากนะครับแต่คุณจะมีเกณฑ์การเอาตัวรอดได้คุณจะโชคดีด้านการเงินมีโอกาสใหม่ที่ทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้นและบางอย่างนะครับสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้นะครับประเภทว่าอาจจะเป็นของที่เสียแล้วหรือของที่คุณไม่ได้ใช้นานๆนะครับคุณอย่าเก็บไปเป็นที่ระลึกมากครับเพราะคุณไม่เคยหยิบมาดูเลยนะครับมันกองพลบันทึกคุณนำไปขายครับไม่ว่าจะเป็นมือสองขายของเก่านะครับนำเงินไปบริจาคหรือนำเงินมาใช้ตรงนี้จะดีนะครับเพราะเคล็ดลับของจริงเขาบอกว่าบางทีเนี่ยของเก่าๆมันเต็มบ้านที่มันเสียที่มันไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับมันทำให้ของใหม่มันไม่มาเขาเรียกของเก่าไม่ไปของใหม่ไม่มาก็เหมือนอาหารนะครับคุณกินเข้าไปแล้วฟึบเนี่ยคุณก็ต้องเอาออกคุณต้องถ่ายออกไม่ถ่ายออกมันจะเอาเข้าได้ไงฮะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับของเก่าไม่ไปของใหม่ไม่มาคุณลองทำวิธีนี้ดูนะฮะจะทำให้แก้เคล็ดแก้ไขดวงการเงินของคุณได้ดีขึ้นเลยหลายคนเนี่ยจะเครียดนะว่าเอ๊ะหมอกฤษการเงินการทองฉันเนี่ยไม่ดีเลยอนาคตจะก็มองไม่ค่อยเห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะรู้สึกฝืดๆเคืองๆมีปัญหาเหลือเกินจะเอาตัวรอดยังไงหมอกฤษทำนายอย่างนี้ต้องบอกเลยนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องกังวลคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีดาวพฤหัสเจือจุนอยู่ตรงนี้สามารถที่จะช่วยได้และคุณจะเอาตัวรอดได้ในวินาทีสุดท้ายชีวิตคุณเนี่ยมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆหรอกนะมันต้องค่อนข้างยากๆหน่อยนะครับแต่ก็รอดพ้นอุปสรรคปัญหามาได้ทุกครั้งในช่วงนี้นะฮะถ้าไปเกี่ยวข้องกับการเรื่องของการสวดมนต์นะฮะการทำบุญหรือการขอพรเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับจะสำเร็จแต่ต้องบอกนะฮะช่วงนี้พยายามงดเว้นเรื่องคนอื่นนิดนึงนะเราชอบใส่ใจเรื่องคนอื่นชอบสนใจคำพูดคนอื่นนะครับชอบเอาคำพูดที่คนอื่นพูดไม่ดีกับเรามาคิดอะไรทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นจริงเลยนะก็วนๆเวียนๆย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างเงี้ยช่วงนี้แนะนำว่าพยายามไม่ต้องไปเข้าสังคมอะไรให้มันมากนะฮะเพราะมันจะมีแต่เรื่องเสียตังค์แล้วก็บางทีการไปพูดคุยกับคนหมู่มากเนี่ยมันจะนำปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งมาให้แล้วก็ความนกน้อยใจมาให้ด้วยนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วงนี้นะฮะหกราศีควรจะหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาการเรียนรู้เรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องหนี้สินนะฮะก็มีโอกาสที่จะปิดหนี้หรือผ่อนชำระได้นะครับเพราะจะมีเงินก้อนในสิ่งที่คุณหวังเข้ามาแน่นอนเลยนะครับในเรื่องของความรักครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะคนที่เข้ามานะครับสำหรับคนโสดนะไม่อ่อนกว่าก็แก่กว่ามากากๆไปเลยแต่สิ่งที่สำคัญคืออาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาทำให้คุณปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องความไม่เข้าใจกันคิดกันคนละอย่างทัศนคติไม่ตรงกันรวมถึงเรื่องความรักเรื่องกุ๊กกิ๊กผัวเมียหนุ่มสาวที่ไม่ค่อยจะมีจริงๆต้องทำกันบ้านกันบ้างนะตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากบ้านช่องครอบครัวหรืออะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะอาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรหรือว่ามีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องบริวารบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะดวงชะตาถือว่าดีมากๆเอาตัวรอดได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวแต่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพนันขันต่ออะไรนะครับเพราะมีเกณฑ์หมดตัวถูกหลอกจากการพนันหรืออาจจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ระวังด้วยนะครับจะมาในรูปของการลงทุนหรือคนรักนะเรามันระวังตรงนี้หน่อยนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนนะครับก็คือ ห้าหนึ่งหกเก้า นะครับลองสับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า อย่างเงี้ย หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า เก้า หก เก้า หนึ่ง แล้วก็ เก้า ห้า นะครับเลขเหล่านี้จำช่วยคุณในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ